สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่องสร้างอาชีพผู้พิการเปลี่ยนภาระเป็นพลัง โครงการขยายผลเครือข่ายอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาศักยภาพคนพิการ เพื่อการประกอบอาชีพผ่านโมเดลการฝึกอบรม ฝึกงานคนพิการ มจท. ซึ่งเป็นโครงการที่สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือมจท. ขยายผลสู่ 5 มหาวิทยาลัยเครือข่ายชั้นนำของประเทศ ประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อขับเคลื่อนช่วยให้คนพิการมีความรู้ ศักยภาพและทักษะการทำงาน ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ ผ่านการฝึกอาชีพ และสามารถสร้างรายได้เลี้ยงตัวเอง โดยตั้งเป้าที่จะยกระดับผู้พิการให้สร้างอาชีพมีรายได้จำนวน 100 คน รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.ชูชาติ กมลเลิศ ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า ก่อนเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการนี้ ได้เข้าหารือจากนายแพทย์อภิสิทธิ์ ธำรงวรางกูล ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลอุบลรัตน์ เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการ พร้อมได้รับคำแนะนำการเปิดโอกาสให้กับผู้พิการได้มีงานทำภายใต้แนวคิดเปลี่ยนภาระเป็นพลัง โดยมีการเปิดโอกาสให้คนพิการได้ทำงานในโรงพยาบาล เกิดการจ้างงานมีรายได้ สร้างคุณค่าและกำลังใจ มีการพัฒนาผู้พิการให้กลายเป็นผู้บริบาล ส่งต่อความหวังสร้างพลังให้กับผู้พิการคนอื่นๆ ผลักดันให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมุ่งหวังที่จะมีการพัฒนาทักษะต่างๆ ที่มีอยู่เดิมของผู้พิการ เพื่อที่จะสามารถต่อยอดและยกระดับในการสร้างอาชีพให้กับคนพิการในท้องถิ่น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีโอกาสหารือร่วมกับนางแววดาว อินจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการจังหวัดขอนแก่น โดยได้แนะนำแนวทางในการดำเนินงานในการพัฒนาทักษะที่ตรงกับความต้องการ เพื่อมีการจ้างงานผู้พิการ ป้อนให้กับผู้ประกอบการภาคเอกชนในแต่ละจังหวัด เช่น ตำแหน่ง call center หรือเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้กับองค์กรภาครัฐหรือเอกชน รวมถึงการพัฒนาทักษะอื่นๆ ที่จำเป็น เพื่อผู้พิการสามารถต่อยอดสร้างอาชีพได้อีกด้วย การหารือในครั้งนี้ถือเป็นก้าวแรกของการดำเนินงาน ภายใต้โครงการการขยายผลเครือข่ายอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาศักยภาพคนพิการ เพื่อการประกอบอาชีพผ่านโมเดลการฝึกอบรม ฝึกงานคนพิการ มจท. สามารถติดตามรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โครงการขยายผลเครือข่ายอุดมศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพคนพิการ และสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ kku.ac.th.